ขอต้อนรับสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป สิบสอง ราศีในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ใครที่ทราบในเรื่องของลัคนาก็สามารถดูแบบลัคนาได้ ใครที่ไม่แน่ใจว่าราศีอะไรก็สามารถไปเช็ควันเดือนปีเกิดที่อยู่ด้านล่างนะคะ แม่หมอจะใส่เอาไว้ให้ว่าใครที่เกิดวันไหนเป็นลัคนาราศีพฤษภตามที่คลิปของแม่หมอกำหนดไว้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูทั้งสองอย่างเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการเปรียบเทียบก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าในเดือนกันยายนนี้เรื่องราวชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากอย่างแรกความรู้สึกของคุณก่อนเลยนะคะ ในเดือนกันยานี้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นค่อนข้างจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเซนส์เป็นลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะคะ อาจจะเรียกได้ว่ามีอะไรผุดขึ้นมาในความคิดก็เป็นจริงซะทุกอย่างเลยอะค่ะ ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่เซนส์ทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีบางอย่างนะคะที่ค่อนข้างจะทำให้คุณนั้นรู้สึกขัดใจอยู่พอสมควร พอสมควรสำหรับช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความนิ่งเฉยหรือว่าเรื่องราวที่คุณนั้นคาดการเอาไว้ แต่มันไม่ได้เป็นดังเป้า หรือเรื่องราวที่คุณนั้นอยากจะให้มันเป็น อยากจะให้มันไปตามใจของคุณนั้น มันอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วอะไรที่อยากจะให้มันไปมันก็ไม่ไป มันก็ยังนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะงั้นช่วงนี้เดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นค่อนข้างจะมีความไม่สบายใจ มีความไม่ได้ดั่งใจค่อนข้างจะเยอะ ขอให้ระวังในเรื่องของความพยายามมานะที่มากเกินไปจนทำให้ชีวิตมันเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างค่ะ ก็ ก็ต้องระวังในเรื่องนี้เนาะ เพราะบางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่มันโอเค แต่ว่าเราอะรู้สึกไปเองว่ามันไม่โอเคก็ได้แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับการเงินเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเรียกได้ว่าไฟลุกโชนนะคะ <laughs> ไฟท่วมตัวเลยทีเดียว อยากที่จะแบบได้เงิน อยากจะได้ผลผลิตตามที่ตัวเองนั้นได้ลงทุนลงแรงไปนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ออกดอกออกผลอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ เพราะงั้นก็เลยเหมือนกับว่าคุณก็เซ็งๆเบื่อๆเหนื่อยๆคือแบบอยากจะได้แต่มันไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับที่บอกไว้ในเรื่องของความรู้สึกนั่นแหละเนาะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นอึดอัดใจนะคะ อยากจะหนีหน้าไปจากตรงนี้เลยนะ พอรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่พยายามไปมันหายไปไหน ทำไมเงินมันไม่มาอย่างที่ใจฉันต้องการ ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ รู้สึกอัตรามันสูงมากเลยนะเดือนนี้ แล้วก็แบบไม่รู้จะไปทำยังไงให้ไฟที่มันลุกมันมันดาวลงได้นะคะ เพราะว่าใจมันไปแล้วแต่เงินมันยังไม่มานะคะ ยังไงก็ตามช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะมีการเดินทางหรือว่า เอ่อ ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นต้องการจะทำเพื่อ เอ่อ สร้างรายได้หรือว่าผลประโยชน์ทางการเงินค่อนข้างจะบ่อยอะค่ะ ก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปนู่นไปนี่เพื่อไปสร้างรายได้ไป make money นะคะ ค่อนข้างจะมีชัดเจนพอสมควรนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าคุณจะต้องอยู่กับการเดินทางในช่วงเดือนกันยาเนี่ย ไม่งั้นก็จะต้องหาอะไรที่มันเป็น เป็น passion เป็นความหลงไหล เป็นสิ่งที่คุณใส่ใจและคุณชอบมันจริงๆอะค่ะ มาใช้ในการ เอ่อ สร้างรายได้ให้กับคุณ เพื่อที่จะเสริมจากพวกงานประจำอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับเดือนกันยานี้ลัคนาราศีพฤษภนี้เรียกได้ว่า อาจจะเป็นช่วงที่มีคนนะคะ ให้ความสนับสนุนเกื้อหนุนคุณนะคะ ทั้ง เอ่อ เจ้านายผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะ ค่อนข้างจะมีคนเข้ามา support แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความก้าวหน้ามันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ดังใจอยู่นะคะ ความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้มาในเดือนกันยายนนี้ซะทีเดียวนะ อาจจะเป็นอะไรที่ยังนิ่งๆอยู่ มันยังอยู่ในการเริ่มต้น ยังอยู่ในช่วงเวลาของการรอคอย ยังต้องให้เวลากับการงานไปสักพักหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกอยากจะให้มันดี อยากจะให้มันได้ อยากให้มันไปข้างหน้าสักที แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ การงานการเงินมันยังเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะ มันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรอคอยไปสักหน่อยหนึ่งอะค่ะ อะไรที่คุณหว่านลงไปแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบรอคืออยู่เฉยๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือรอผลผลิตจากการที่คุณนั้นได้ลงมือทำไปแล้วอะค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอคอยนะ สำหรับเดือนกันยา มันอาจจะยังมาไม่ถึงสักทีเดียวในตอนนี้ค่ะ มันอาจจะเห็นแค่แวบๆว่ามันกำลังจะมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงนะคะ เพราะงั้นใจคุณน่ะขอให้แบบ balance ความสมดุลของจิตใจของคุณให้มันเข้าใจกับช่วงเวลาที่จะต้องรอคอยในการมาของสถานะรายได้การเงินการงานสักหน่อยหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เป็นทุกข์กับมันมากจนเกินไปนะ อะไรก็ตามที่มันจะมาค่ะ ถ้าหากเราลงมือลงทุนอย่างเต็มที่ชัดเจนและ เอ่อ เรียกว่าใส่ไฟเต็มที่อะค่ะ ยังไงมันก็จะมานะ อาจจะต้องรอหน่อยก็ขอให้เข้าใจ อย่าหมดกำลังใจ อย่าหมดไฟ ไฟติ้งต่อไปค่ะ จนกว่าวันที่ดีมันจะมาถึงเราในที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ตามขอให้ลดในเรื่องของความอึดอัดใจ ความมานะบากบั่น ความอยากจะได้เดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้อะค่ะ ให้มันดาวลงมาพอๆกับความรู้สึกที่คุณนั้นอยากที่จะให้งานนั้นประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับแรงผลักดันที่ดีเนาะ ความต้องการความปรารถนาความอยากจะได้ความชัดเจนกับสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ย แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปในเวลาที่มันยังไม่ถึงเวลานั้นนะคะ การลดมันลงมาแล้วก็ใช้มันเป็นเชื้อไฟในการตั้งใจทำงาน มันอาจจะทำให้งานของคุณนั้นมันไปได้โฟลว์มากยิ่งขึ้น แล้วก็สบายใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดในเดือนกันยายนนี้นะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นค่อนข้างจะเจอคนถูกใจ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดเก่งนะคะ เอาใจเก่ง บุคลิกดีดูดี ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นแฟนเราได้ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิดนะสิคะ เพราะว่าบางทีเขาคนนั้นนั้น อาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรืออาจจะมีหลายๆคนที่คุยกับเขาเหมือนกับที่คุยกับคุณอยู่นะคะ เพราะงั้นถ้าถูกใจใครนะคะ คนโสดในเดือนกันยายนเนี้ย ถูกใจใครขอให้เผื่อใจไว้หน่อยนึงนะ อย่าเพิ่งรีบปักใจลงไปที่เขามากจนเกินไป ขอให้คุณนั้นลองคบลองคุย ลองดูใจกันไปก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วก็ลองศึกษาจากเพื่อนรอบๆตัวเขาดูอะค่ะว่าเขาคุยกับคนอื่นมากกว่าคุณหรือเปล่า หรือบางทีเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ลองเช็คให้ดีก่อนที่จะฝังใจลงไปที่ใครนะคะ ความรักต้องการเวลาค่ะ ถ้าหากคุณให้เวลากับความรัก คุณจะได้เจอรักที่ดีแน่ๆนะคะ ยังไงก็ตามใช้เวลาในการดูคนให้มากๆค่ะ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นค่อนข้างจะเอ่อ มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาให้ความหวัง มีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีคนมาจีบแบบเรียกได้ว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งนะคะสำหรับเดือนกันยานะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะมีคนสนใจ คนฟังคุณแล้วรู้สึกว่าคุณนั้นพูดเก่ง เจรจาเก่ง เป็นคนที่มีวาทศิลป์ เป็นคนที่คุยแล้วให้ความรู้สึกสบายใจ อยากจะเข้าหาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะเรียกได้ว่าถึงจะมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ก็จะมีตัวเลือกเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เอ่อถ้าหากคุณรู้สึกชอบใคร คุณก็ค่อยเลือกคนนั้นก็ได้ค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยๆไปนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องนึงนะคะ อย่าไปเป็นมือที่สามของใคร ไม่ว่าใครที่เข้ามาคุย คุณโสด แต่เขาไม่โสด ขอให้รอเวลาที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขา แล้วค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ การที่คุณไป รีบหรือว่าไปแย่งใครมาค่ะ มันเป็นเหมือนกับ กรรมที่อาจจะทำให้เรานั้นได้พลัดพรากจากคนที่ใช่หรือคนที่ดีสำหรับเราในอนาคตนะคะ ขอให้ระวังในเรื่องนี้เอาไว้อะค่ะ แม่หมอไม่ค่อยสนับสนุนในเรื่องของการมีมือที่สาม เพราะว่าการมีความรักที่มันซับซ้อนเนี่ย นอกจากเขาทุกข์เขามีปัญหาเราเองก็ทุกข์และมีปัญหาในความรักที่มันไม่สามารถจะสมหวังได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ไม่อยากให้คนที่เป็นแฟนเพจแฟนช่อง YouTube ของแม่หมอนั้นมีความทุกข์ เพราะงั้นเราใจเย็นกับความรักนิดนึงนะ แล้วก็เข้าใจกับความรักให้มากยิ่งขึ้น ใช้เวลาในการดูคนแล้วก็ดูใจของตัวเองไปด้วยกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขานั้นอาจจะมีใครมาต้องตาต้องใจ อาจจะทำให้เกิดรักซ้อนซ่อนเงื่อน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ มีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกินกว่าสองคนขึ้นไปนะคะมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับจุดนี้เลยอะค่ะคุณอาจจะรู้สึกดราม่าเสียใจนะอาจจะเป็นเพราะคนรักเขาให้ความสำคัญกับคนคุยหรือว่าไปคุยกับคนอื่นทำให้คุณนั้นรู้สึกแอบน้อยใจเสียใจเจ็บใจนอยอยู่คนเดียวไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมหยุดคุยหรือว่าบางทีเขาก็บอกกับเราแค่ว่าก็เป็นแค่เพื่อนหรืออะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับเขาได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับจิตใจของตัวเองได้เหมือนกันเพราะว่าคุณเองก็รู้สึกนอยนะคะรู้สึกดราม่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณฟุ้งซ่านคิดเยอะนะคะหรือไม่บางทีคุณก็อาจจะคิดถูกแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหาจิตใจของคุณเองได้อะค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะถ้าหากคุณยังรักคนคนนี้และยังอยากจะได้เขากลับมาช่วงเวลานี้ค่ะคุณอาจจะต้อง fighting นะคะต้องสู้ต้องใช้ในเรื่องของคำพูดคำพูดคำจาหวานๆการให้เกียรติแฟนหรือว่าคนรักของเรา เลือกคำพูดที่ดีค่ะเลือกสรรคำพูดที่ดีการกระทำที่ดีเอามาเพื่อใช้เอาชนะใจคู่ของเราให้ได้คะแนนกลับมาหาเราให้มากที่สุดนะคะช่วงเวลานี้ค่ะถ้าหากคุณชัดเจนว่าคนคนนี้ยังเป็นคนของเราอยู่กรุณากลับไปปรับทัศนคติตัวเองให้เปลี่ยนจากนางเอกสายดราม่าเอาแต่เจ้าน้ำตาร้องไห้มาเป็นนางร้ายที่รู้จักวิธีการเอาชนะใจคู่ครองของคุณให้ดีนะคะคือไม่ได้หมายถึงให้ไปร้ายใส่ใครหรือว่าคนที่เขาคุยด้วยนะแต่หมายถึงให้แบบเป็นคนที่มีใจที่เข้มแข็งอะแล้วก็รู้วิธีการแบบบริหารเสน่ห์มารยาร้อยเล่มเกวียนเอามาใช้บ้างนะคะสักหนึ่ง สอง สามเล่มเกวียนก็ได้เอามาทำให้เขานั้นกลับมาตกหลุมรักเราอีกครั้งให้ได้นะคะคำพูดเป็นสิ่งสำคัญและการเลือกปฏิบัติและคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณมากในเดือนนี้ ขอให้แสดงออกให้ดีกับคนที่คุณรักเพื่อที่จะเอาชนะใจและเอาเขากลับคืนมาให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะยังไงก็ตามขอให้ fighting และประสบความสำเร็จในความรักนะคะและก็อย่าเสียเวลากับความรู้สึกดราม่าเสียใจนานจนเกินไปค่ะเพราะมันไม่ได้ทำให้เขากลับมาสนใจเรานะคะ และที่สำคัญถ้าหากสู้แล้วยังไงก็แล้วมันก็ยังไปอยู่ดีก็ สวดเอ่อสวดบทสวดมนต์นะคะแล้วก็กรวดน้ำให้เขาไปเลยค่ะเพราะว่า เขาจะได้ไปอยู่กับคนที่เหมาะกับเขาและเราจะได้เป็นคนที่มีโอกาสได้เจอคนที่ศีลเสมอกันกับเรานะคะยังไงก็ตามนะคะการดูดวงก็เป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่ามันจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อย แล้วก็ต่อไปเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันนะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นสุขภาพของคุณเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อมีในเรื่องของอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยอะค่ะ อะไรที่คุณเคยทำไว้อะค่ะ มันกำลังส่งผลกับสุขภาพแล้วก็ชีวิตของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจสนใจในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็การเดินทางเพื่อไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการงานการเงินจนไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ แล้วไอ้ความเลินเล่อหรือความประมาทตรงเนี้ยมันส่งผลในเดือนกันยานี้นะ เอ่อ เขาเรียกได้ว่าขึ้น Judgment ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำสุขภาพมาเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะงั้นช่วงเวลาเนี้ยค่ะมันเป็นช่วงที่เขาจะมาเตือนคุณนะ บางคนอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะไปหามงหาหมอหรอก แต่บางคนก็อาจจะถึงขั้นต้องไปแล้วจริงๆนะคะ เพราะงั้นยังไงก็ตามอะค่ะ มันเป็นคำเตือนที่คุณจะต้องใส่ใจในเดือนนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าหากเขาเตือนแล้วคุณก็ยังปล่อยปละละเลย ยังคงใช้ชีวิตเรื่อยๆ ยังคงใช้ชีวิตแบบเครียดๆอยู่กับการงานการเงินอยู่กับอะไรที่มันไม่ได้ดีกับสุขภาพของคุณนะคะ มันอาจจะทำให้คำเตือนที่เขามาให้เนี่ยมันกลายเป็นบทลงโทษที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเอ่อมันมันจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเตือนเราก่อนที่มันจะเกิดเหตุร้ายแรงเสมอแหละ เพราะงั้นใส่ใจคำเตือนตรงนี้ของเขานะคะ อะไรที่ควรจะตรวจก็ไปตรวจซะ อะไรที่ควรจะไปหาหมอก็รีบไป อย่ารอ อย่าประมาท เพราะชีวิตนั้นต้องดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาทค่ะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอนะคะ แม่หมอก็เลยเอามาใช้ในการไกด์ไลน์การดูไพ่ด้วยนะคะ เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าเรามัวแต่งมอยู่กับการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ นู่นนี่นั่นในชีวิตมันก็ปวดหัวมากพออยู่แล้วนะคะ แต่เราอยากจะ guideline ตรงนี้เป็นเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะว่าอยากจะให้ใครหลายๆคนที่มาฟังคลิปนะคะ หันกลับมาใส่ใจสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายของเรา ถ้าหากจิตใจเราดีมีความสุขสุขภาพกายเราดี เราจะมีเรี่ยวแรงนะคะ ในการออกไปทำงาน การใช้ชีวิต การพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น และคนรอบตัวเราก็จะได้แบ่งเบาภาระเขานะคะ ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานของคนที่เรารักนะคะ เพราะงั้นอยากจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเดือนที่เขาเข้ามาเตือนคุณด้วยความหวังดีนะคะ ขอให้ไว้ใจและก็เข้าใจและก็ เอ่อใส่ใจในความหวังดีที่เขาเตือนคุณไว้อะค่ะ ให้คุณไปจัดการกับสุขภาพของคุณซะนะคะ และต่อมาในเรื่องของคำแนะนำไพ่นะคะ ที่เป็นไกด์ไลน์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะห่างหายจากเสียงหัวเราะไปค่อนข้างจะนาน ยังไงก็ตามนะคะ ลองใช้ชีวิตให้มันมีความสุขด้วยการ ทำอะไรที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกหัวเราะแล้วก็ยิ้มได้นะคะ อาจจะไปดูหนังตลก หรือว่าไปดูทอล์กโชว์ หรือว่าอาจจะพูดคุยกับเพื่อนของคุณเพื่อให้เสียงหัวเราะนั้นทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุข ทำให้คุณนั้นมีพลังงานในแง่บวก ทำให้คุณนั้นได้เห็นโลกใบนี้ในแง่มุมที่มันดียิ่งขึ้นนะคะ การหัวเราะนอกจากจะช่วยให้เรานั้นมีสุขภาพจิตที่ดีแล้ว ยังเป็นการโยคะกระชับหน้าทำให้หน้าของเรานั้นมีสุขภาพผิวที่ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ การหัวเราะมันจะทำให้เรานั้นปรับความรู้สึกให้ดีขึ้น คุณอาจจะคุยกับใครสักคนในเรื่องตลกๆ แล้วทำให้คนรอบข้างนั้นหัวเราะไปพร้อมๆกันนะคะ มันจะทำให้คุณนั้นเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยด้วยได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญชีวิตในช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหยุดพักแล้วก็ทำความเข้าใจกับลมหายใจของคุณนะคะ อาจจะต้องลองนั่งสมาธิหรือว่าลองใจเย็นๆจับอยู่กับลมหายใจ จับอยู่กับร่างกายของคุณนะคะ ให้คุณนั้นหันกลับมาดูตัวตนภายในรากฐานที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ ชีวิตของคุณนะคะ และประเมินสถานการณ์ในชีวิตทั้งหมด ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ และก็เคลียร์พลังงานที่คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่จะขยับขยายแล้วก็รอที่จะรองรับโอกาสในชีวิตที่จะมาถึงอะค่ะ คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนที่จะก้าวต่อไป คุณจะต้องเคลียร์พลังงานในแง่ลบ เคลียร์ความรู้สึกกังวลใจ ความทุกข์ใจ เคลียร์ความคิดแย่ๆ หรือว่าคนแย่ๆที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันแย่ลงอะค่ะ ออกไปจากชีวิตคุณให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อน เพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ ที่จะรับกับโอกาสในการเติบโตนะคะ มันมีช่วงเวลาที่จะทำให้คุณนั้นได้เติบโตขึ้น ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เขารออยู่ แต่เขาก็รอให้คุณนั้นเคลียร์ตัวเองให้ได้ กว่าที่ฤดูแห่งการงอกงามของต้นพืชจะมาถึงอะค่ะ ต้นพืชจะต้องพบเจอกับฤดูหนาว ฤดูใบไม้ร่วง ทุกอย่างจนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง เราก็เองก็เช่นกันนะคะ คนเราเองก็เช่นกัน เรามีช่วงเวลาที่จะเติบโตจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ในระหว่างที่มันยังไม่ใช่อะค่ะ เราจะต้องตระหนักรู้กับตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่การรอคอยการประสบความสำเร็จนั้นมันจะไม่เสียเวลาเปล่า เมื่อโอกาสมาถึง เราจะได้คว้ามันได้ในทันทีนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการหยุดพัก การตัดสินใจให้คุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณลังเลใจ กับสิ่งที่คุณยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ลง กับเรื่องราวที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าคุณจะต้องทำจะต้องเคลียร์มัน แต่คุณก็ยังเลือกที่จะปล่อยไว้ ยังเลือกที่จะรอ ยังเลือกที่จะหลีกหนีหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับคนที่คุณจะต้องเผชิญ การเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยังไงคุณก็ต้องแก้ไขมัน ไม่ว่า มันจะผ่านไปนานแค่ไหนอะค่ะ ถ้าคุณไม่สู้ไม่แก้ไม่จัดการ มันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่ไปไหน ระหว่างที่คุณเจอกับคลื่นลมกับมรสุมชีวิตในช่วงเวลานี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้จัดการกับตัวเองนะคะ ได้เคลียร์กับเรื่องราวที่คุณจะต้องทำแต่คุณยังไม่ทำสักที เพราะว่าความสำเร็จมันรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ ยังไงก็มาแน่ๆอะ เพราะว่ามันรอคุณอยู่แล้วอะ เหลือแค่ว่าคุณเคลียร์ตัวเองได้เมื่อไหร่อะ เหลือแค่ว่าคุณจัดการกับอะไรที่มันจะต้องทำอะ ก็ลงมือทำมันสิคะ ลงมือทำเลย แล้วพอลงมือทำแล้วความสำเร็จมันจะได้มาถึงสักที อย่ามัวแต่รอค่ะ การรอคอยเฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรมันทำให้ชีวิตเรา
เสียเวลาในชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้นอกจากการลงมือทำและตั้งใจนะคะ ใส่ใจและมีวินัยอย่างชัดเจน ยังไงก็ตามหวังว่านี่จะเป็นการ guideline ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเดือนกันยายน หวังว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เราจะได้อยู่เป็น guideline ดีๆตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ